เรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินวิทยาฐานะชำนาญการที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวจิรดาสิงห์น้อย ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านถิ่น อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต1สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ห้องเรียนปกติ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 14 คน ค่ะ และในลำดับถัดไป ดิฉันขออนุญาตนำเสนอ สภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียนดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ผู้เรียนควรได้เรียนรู้ให้ครบทั้ง 4 ทักษะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ซึ่งทักษะเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญที่นักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่เมื่อพิจารณาดูแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ และถือได้ว่าเป็นพื้นฐานของทั้ง 4 ทักษะเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือการจดจำคำศัพท์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าผู้เรียนนะคะ ไม่สามารถจดจำคำศัพท์ หรือไม่รู้จักคำศัพท์ในบทเรียนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ การที่ครูผู้สอนจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ครบทั้ง 4 ทักษะนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ยาก และอาจจะไม่บรรลุวัตถุประสงค์เท่าที่ควร สำหรับดิฉันจึงถือว่าถ้านักเรียนมีพื้นฐานคำศัพท์ และสามารถจดจำคำศัพท์ได้ดี จะทำให้การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สภาพปัญหาที่ดิฉันพบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบว่านักเรียนมีปัญหาเกี่ยวกับการจดจำคำศัพท์ และการออกเสียงคำศัพท์ นอกจากนี้นักเรียนยังขาดความมั่นใจ จึงส่งผลโดยตรงนะคะ ต่อการพัฒนาทักษะการฟัง และการพูดตอบโต้ภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งถือได้ว่าทักษะการฟังและการพูดเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญ ที่นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทั้งในปัจจุบันและในอนาคตค่ะ จากสภาพปัญหาที่พบนะคะ ดิฉันจึงได้มีแนวทางในการแก้ปัญหา เพื่อจะนำมาพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น และสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ดิฉันจึงได้เริ่มจากการเข้าร่วมประชุม ปรึกษาหารือกับคณะครูในโรงเรียน โดยใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC เพื่อหาแนวทางและวิธีการในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะ จากนั้นนะคะดิฉันก็มีการวิเคราะห์หลักสูตรนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะ รายวิชาภาษาอังกฤษ และได้นำผลการวิเคราะห์นั้นนะคะ มาออกแบบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ 2W 3P ประกอบด้วยขั้นลำดับการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด 5 ขั้นด้วยกันได้แก่ 1. Warm up เป็นการกระตุ้นความสนใจ และเตรียมความพร้อมของผู้เรียนก่อนนำเข้าสู่บทเรียน 2. Presentation เป็นการนำเสนอเนื้อหาสาระในบทเรียน 3. Practice คือการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึกฝนและลงมือปฏิบัติ 4. Production เป็นการนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ และ 5. Wrap up เป็นการสรุปเนื้อหาการเรียนรู้ค่ะ และในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้นำเอาเพลงมาใช้ในการเตรียมความพร้อมของผู้เรียน ก่อนนำเข้าสู่บทเรียน ให้นักเรียนรู้สึกสนุกสนาน และกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ รวมถึง มีการใช้คำถามและสื่อ PowerPoint ที่กระตุ้นความคิดของนักเรียนค่ะ จากนั้นนะคะดิฉันก็ได้ใช้สื่อเสริมการเรียนรู้ flashcard นะคะ ที่เป็นคำศัพท์นะคะกับรูปภาพมาใช้ในกระบวนการเรียนรู้ด้วย มีการออกเสียงคำศัพท์ และอธิบายความหมายให้นักเรียนฟัง และในระหว่างการเรียนรู้คำศัพท์ ดิฉันจะมีการอธิบายเพิ่มเติม ว่าสิ่งใดที่นักเรียนกินแล้วจะส่งผลดี และไม่ดีต่อสุขภาพ ก่อนนำเข้าสู่บทเรียน ให้นักเรียนรู้สึกสนุกสนาน และกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ รวมถึงมีการกระตุ้นนักเรียนโดยใช้กิจกรรม Matching Picture โดยการแจก flashcard ที่เป็นคำศัพท์ให้นักเรียน และให้นักเรียนนะคะตามหาภาพที่ตรงกับคำศัพท์ของตนเอง และเมื่อครบทุกคนแล้วจึงให้นักเรียนแต่ละคนออกมาหน้าชั้นเรียนนะคะ เพื่อพาเพื่อนออกเสียงคำศัพท์ที่ตัวเองได้นะคะ และต่อด้วยกิจกรรมการทบทวนคำศัพท์และความหมายอีกครั้ง โดยใช้กิจกรรมใน PowerPoint ค่ะ และเมื่อนักเรียนมีพื้นฐานคำศัพท์ในบทเรียนแล้วนะคะ ดิฉันจึงได้เชื่อมโยงไปสู่การพัฒนาทักษะการฟังและการพูด โดยการให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกประโยคโต้ตอบง่ายๆนะคะ ในบทเรียน โดยดิฉันนะคะจะพานักเรียนนะคะ ออกเสียงประโยคสนทนาโต้ตอบ และอธิบายความหมายให้นักเรียนฟังค่ะ รวมถึงแนวทางในการตอบคำถาม และให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกสนทนา โดยใช้กิจกรรม Fun with the Ball นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะให้นักเรียนนะคะที่เป็นคนโยนลูกบอลนะคะ เป็นคนถามคำถาม ซึ่งใช้คำถามว่า What food do you like นะคะ ก็คือคุณชอบอาหารอะไรนะคะ แล้วก็จะให้นักเรียนที่เป็นคนรับลูกบอลมานะคะ เป็นคนตอบคำถามโดยใช้ประโยคว่า I like แล้วก็ตามด้วยชื่ออาหารที่ตนเองชอบนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีการสุ่มนักเรียนนะคะ ออกมาสนทนาหน้าชั้นเรียนนะคะ เพื่อเป็นการเน้นย้ำซ้ำทวนอีกรอบ จากนั้นนะคะก็จะให้นักเรียนนะคะ ได้นำคำศัพท์ไปประยุกต์ใช้โดยการให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดเรื่อง healthy food and unhealthy food นะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะจะสามารถบอกได้ว่านอกจากอาหารที่ตนเองชอบแล้ว ยังทำให้นักเรียนทราบว่าสิ่งที่นักเรียนชอบทานนั้น จะส่งผลดีหรือไม่ดีต่อสุขภาพบ้าง และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นการสรุปบทเรียนร่วมกัน โดยการทบทวนคำศัพท์ในบทเรียน รวมถึงทบทวนประโยคการสนทนาเกี่ยวกับอาหารที่ชอบ ค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สามารถจดจำและบอกความหมายของคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอาหารได้ถูกต้อง สามารถพูดโต้ตอบเกี่ยวกับอาหารที่ชอบรับประทานได้ค่ะ รวมถึงสามารถจำแนกอาหารและเครื่องดื่มที่ดีและไม่ดีต่อสุขภาพได้ นักเรียนมีความสนใจกระตือรือร้นในการเรียน และมีความรับผิดชอบในการทำงาน ซึ่งได้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกข้อ80%ขึ้นไปค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ครูผู้สอนจะต้องใช้เทคนิคและวิธีการที่หลากหลาย เข้ามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รวมถึงสร้างสถานการณ์ ให้นักเรียนเกิดความตื่นเต้น เกิดความสนุกสนาน มีการสร้างสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม ให้ผู้เรียนได้ฝึกภาษาอังกฤษอย่างต่อเนื่อง ด้วยกระบวนการ Active Learning ค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดนะคะสำหรับนักเรียนในระดับช่วงชั้นนี้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ครูผู้สอนนะคะจะต้องเน้นย้ำซ้ำทวนบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการนำไปสู่การบรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวจิรดาสิงห์น้อย ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินวิทยาฐานะชำนาญการทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟัง ขอขอบพระคุณค่ะ